อะไร ใครตายกัน อย่ามาพูดจาไร้สาระ แล้วออกให้ห่างจากตัวข้าเดี๋ยวนี้ มาถึงขนาดนี้แล้ว ท่านยังแกล้งโง่อีกอย่างนั้นเหรอ ท่านนี่มันช่างใจร้ายจังนะ แต่ไม่เป็นไร ยิ่งท่านทำตัวแบบนี้มากเท่าไหร่ เยี่ยนเอ๋อยิ่งชอบเจ้าค่ะ นี่คือค่ายกล ก้าวหนุนล้างตระกูล ก่อนที่จะเก็บตัว นี่คือวิชาสุดท้ายที่ข้าสอนให้เยี่ยนเอ๋อ นางคือเยี่ยนเอ๋อจริงๆอย่างนั้นเหรอ อาจารย์ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ในที่สุดเยี่ยนเอ๋อก็เชี่ยวชาญเทคนิคทั้งหมดที่ท่านสอนข้าแล้ว ศิษย์เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านก่อนที่ท่านจะเข้าเก็บตัวด้วยความจริงใจ ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างความก้าวหน้า เพื่อรอวันที่ท่านจะกลับมาพบเยี่ยนเอ๋ออีกครั้ง หลังจากบัดนนี้ ท่านและข้าจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันและตายในถ้ำเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น ใช่แล้ว เยี่ยนเอ๋อคงต้องทำประกันกับอาจารย์ไว้สักเล็กน้อย ข้าทราบดี อาจารย์คือผู้เป็นเลิศในทุกสิ่งอย่าง ร่างกายของท่านจะไม่มีทางถูกทำลายได้ แต่แค่ตัดขาเหล่านี้ออก ท่านก็ไม่สามารถไปไหนได้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะท่านอาจารย์ มันไม่เจ็บแค่แป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้ว แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีความสุขไปชั่วนิรันดร์แล้วค่ะ อะ เกิดอะไรขึ้นกัน ตัดไม่ขาด นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน อะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ถึงเวลาเอาจริงแล้ว คมดาบนี้สร้างจากเด็กอุกกาบาตนะ ต้องเป็นเพราะข้าออมแรงเล็กน้อยไปแน่ ครั้งนี้แหละ ทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนี่เป็นวิธีเยี่ยนเอ๋อจริงๆ ในเมื่อลูกศิษย์ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างความก้าวหน้าขนาดนี้ แล้วทำไมอาจารย์จะไม่ก้าวหน้าล่ะ แม้ผ่านไปหลายร้อยปี อาจารย์ก็ยังเป็นอาจารย์ เยี่ยนเอ๋อก็อยู่ในใจของข้า เป็นศิษย์ที่รักของข้าตลอดไป แล้วเป็นศิษย์ของข้าเสมอมา อาจารย์ ท่านคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเจ้าคะ Damage นี่มันเกินต้าน damage อะไรจะรุนแรงขนาดนี้ รุนแรงมากเลย จริงๆๆ อาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เจ้าควรไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาดก่อนเถอะนะ คนขี้โกหก อาจารย์ก็แค่พูดแบบนั้น แม้ว่าผ่านไปหลายร้อยปีหัวใจก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ท่านไม่พูดถึงคำสัญญาระหว่างท่านกับข้าเลย เห็นได้ชัดว่าท่านลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว คำสัญญาอย่างนั้นเหรอ อาจารย์โกหก ท่านพูดมาชัดๆว่าวิชาค่ายกลนี้ถูกทำลายไม่ได้ แต่ทำไมเยี่ยนเอ๋อถึงยังได้รับบาดเจ็บอยู่อีกล่ะ ใบหน้าของเยี่ยนเอ๋อเป็นรอยหมดแล้ว ข้าไม่สามารถแต่งงานได้อีกแล้ว ใครบอกกัน ในโลกนี้ความแข็งแกร่งคือความงาม เยี่ยนเอ๋อยังเด็ก แต่สามารถเอาชนะปีศาจหมีดำได้แบบนี้ จะไม่สวยได้ยังไง ทำไมกิลเทียนเหียนหนึ่งถึงต้องกังวลเรื่องแต่งงานด้วยล่ะ อาจารย์และเยี่ยนเอ๋อจะอยู่ด้วยกันตลอดไป อาจารย์และเยี่ยนเอ๋อจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเหรอเจ้าคะ ใช่แล้ว อาจารย์เคยโกหกเยี่ยนเอ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่ สัญญาเลย เยี่ยนเอ๋อและอาจารย์ รวมถึงสาวกนิกายทุกคนด้วย จะอยู่ด้วยกันตลอดไป เยี่ยนเอ๋อก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันใช่ไหม เป็นอาจารย์เองที่มาช้า อาจารย์ ทำไมท่านถึงเพิ่งกลับมา ไม่แปลกใจแล้ว นั่นสินะคือเหตุผลที่เจ้ายอมเปลี่ยนชื่อของนิกาย กลายเป็นว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกไล่ล่า ตราบใดที่อาจารย์กลับมาได้ เรื่องเหล่านี้ก็แค่เรื่องเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากท่านกลับมาแล้ว งั้นคำสัญญากับเยี่ยนเอ๋อยังคงมีผลอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ เอ่อ หมายถึงตอนนั้นที่สัญญาว่าสาวกนิกายทุกคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไปสินะ เยี่ยนเอ๋อเป็นเด็กไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ วางใจได้ อาจารย์จะไม่ผิดคำสัญญาแน่นอน เอ๊ะ อาจารย์เขายอมรับที่จะอยู่กับข้าตลอดไป นี่ นี่ไม่ได้เป็นการมั่นหมายหรอกอย่างนั้นเหรอ การรักษาสัญญาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์ไม่ต้องห่วงนะเจ้าคะ ข้าจะไปดูฤกษ์งามยามดี เลือกวันเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ เลือกวันอย่างนั้นเหรอ โอเค จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกช่วงเวลาที่อาจารย์และสาวกนิกายจะมารวมตัวกัน งานมั่นเร็วๆนี้ ตกลงเยี่ยนเอ๋อรีบไปดูวันเลย ขอรายงานเจ้าค่ะ พาบาท ทีมฝั่งฮัว รายงานค่ะ หนังสือสวรรค์ตื่นขึ้นแล้ว ตอนนี้นิกายใหญ่ทั้งหมดได้รวมตัวกันก่อตั้งกองกำลัง มุ่งหน้าไปยังเมืองเทียนซู หนังสือสวรรค์อย่างนั้นเหรอ มันอาจจะเป็น เฮ้ พวกโจรต่ำช้า ก่อนที่ข้าจะเข้าเก็บตัว ข้าลืมที่จะเก็บมันไว้ หนังสือสวรรค์แต่เดิมเป็นของนิกายของเรา ตอนนี้เย่เซินกลับมาแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่หนังสือสวรรค์จะตอบสนอง เอาล่ะ ส่งหนังสือไปถึงแผ่นดินใหญ่เสีย หนังสือสวรรค์นี้ ข้าจะไปเอามันด้วยตัวของข้าเอง เดี๋ยวก่อน ข้าจะไปเอามันเอง เมืองเทียนซู ฉบับพิเศษ ฉบับพิเศษ ครบรอบสามปีแล้ว การต่อสู้สู่เจ้าของหนังสือสวรรค์กลับมาแล้ว งานนี้นิกายถิงซาวก็เข้าร่วมด้วย การต่อสู้แห่งเจ้าของหนังสือสวรรค์ที่มีอายุนับศตวรรษ เป็นไปได้หรือเปล่า ที่มันจะจบลงวันนี้ ท่านผู้บำเพ็ญเพียร ท่านต้องการสำเนาหนังสือสวรรค์ไหมขอรับ ขอบคุณ แต่มันไม่จำเป็น เฮ้อ เมืองเทียนซูเมื่อร้อยปีก่อนยังเป็นพื้นที่เขียวขจีอยู่เลย ข้าเดิมพันว่าปีนี้นิกายทิงสาวจะชนะ เจ้าไปได้ยินอะไรมาอีกแล้วใช่ไหม เปลี่ยนไปเยอะเลย เฮ้อ ที่นี่ ว่าแต่ข้าจะไปยังไงต่อล่ะ โอ้ เยี่ยนเอ๋อน้อยอยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดินตรงไปเลี้ยวขวาได้เลยค่ะ โชคดีที่เยี่ยนเอ๋อทำวิญญาณกระดาษเพื่อนำทางให้ข้า เยี่ยนเอ๋อเจ้าบอกว่ามีคนรอต้อนรับข้าใช่ไหม ระหว่างนั้นเจ้าช่วยบอกทีได้ไหม เพราะเหตุใดถึงมีแต่คนต้องการของของข้ากัน ได้เลยค่ะ ศิษย์จะบอกท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้ ระหว่างที่ท่านเก็บตัวหนังสือสวรรค์จึงถูกเก็บไว้ชั่วคราวในเมืองนี้ ในตอนนั้นนิกายเสวียนจี้ตกต่ำมาก จึงไม่สามารถเรียกคืนหนังสือสวรรค์ได้ ดังนั้นเยี่ยนเอ๋อจึงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ โฆษณาความมหัศจรรย์ของหนังสือสวรรค์ไปทั่วล่านำพาผู้บำเพ็ญเพียรทั่วโลกมาสู่การต่อสู้นองเลือดกัน ด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจของทุกฝ่ายที่พยายามกำจัดนิกายของเราให้สิ้นซาก แต่ยังสามารถบันทึกกลุ่มชั่วร้ายไว้ในหนังสือช่วงชิงสวรรค์ได้อีกด้วย เป็นแบบนี้นี่เอง เจ้ากำลังตกปลาด้วยของของข้างั้นสินะ ช่างรอบคอบมากจริงๆเยี่ยนเอ๋อโตขึ้นแล้วสินะ พวกเรามาถึงที่หมายแล้ว คนต้อนรับอยู่ข้างหน้าแล้ว ท่านได้รับอีกหนึ่งข้อความ เยี่ยนเอ๋อมีอะไรจะบอกอาจารย์อีกอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลเกินไปนะเจ้าคะ คนต้อนรับคนนี้คือคนในสมัยนิกายเสวียนจี้ รหัสติดต่อนิกายของเรายังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง โปรดอย่าลังเลที่จะใช้ ยังคงระมัดระวังไม่เปลี่ยนเลยนะ ขอบใจเจ้านะ อีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์ได้รับหนังสือสวรรค์คืนแล้ว ต้องรีบกลับมาทันทีนะ เข้าใจไหม นอกจากนี้ท่านไม่ได้รับอนุญาตให้มองผู้หญิงคนอื่นข้างนอกด้วย เฮ้อ เมื่อข้านึกถึงเรื่องนี้แล้ว ข้าก็อดไม่ได้ที่จะเดือดร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เออ เยี่ยนเอ๋อ จริงๆเลย เด็กคนนี้คิดมากเกินไปแล้ว อาจารย์จะไปมีเวลาขนาดนั้นได้ยังไงกัน ฮึ คนนี้ละมั้ง คนต้อนรับของข้า ขอรบกวนด้วย ขอเรียนถามชื่อแท้อันยิ่งใหญ่ของท่านใต้จวนได้หรือเปล่า หือ ผู้ชายสุดหล่อคนนี้ ชื่อแซ่เสี่ยวข้าเสี่ยวเฉียวเฉียว ชาวเจียงหูเรียกข้าว่าเสี่ยวเยี่ยนเทียน ข้าทำอะไรไม่เป็นเลย แต่พอเข้าใจเทคนิคแห่งการอนุมานสวรรค์และโลกอยู่นิดหน่อย ไม่จะเป็นเรื่องการแต่งงานหรือว่าการทำนายอนาคตก็ได้หมดเลย นอกจากนี้หาทรัพย์สินที่สูญหายก็ได้นะ หาทรัพย์สินที่สูญหาย พูดถึงหนังสือสวรรค์สินะ นางคือคนต้อนรับที่เยี่ยนเอ๋อจัดตั้งไว้ไม่ผิดเป็นแน่ แต่เพื่อความปลอดภัยต้องทดสอบรหัสก่อน ราชาสวรรค์เหนือกว่าพยัคฆ์ประจำถิ่น เออ เจ้า เจ้า เจ้าปัญญาอ่อนอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ไม่ผิดตัวแน่ ซิวซิวซิวไปไปไป อย่ามาเกะกะทางทำธุรกิจของข้า เฮ้ หน้าตาก็ดีซะเปล่า ดันปัญญาอ่อนไปซะได้ สายลับคนนี้ช่างเป็นมืออาชีพจริงๆ ถอยหลังจากที่ก้าวไปข้างหน้า ทดสอบข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่ครอบครัวไม่ให้เข้าบ้าน ใต้จวงวางใจได้ หา ใครเป็นคนของครอบครัวของแกกัน แกว่าใครฮะ ไอ้คนปัญญาอ่อนเอ๋ย ถ้าป่วยก็ไปสำนักแพทย์ซะ อย่ามา ข้าแสดงชัดแล้วนะ ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาทรัพย์สิน เทียนที่สูญหายซูไง อ่ะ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 ความรู้สึกนี้นี่มัน รู้สึกเหมือนร่างกายถูกแสงอาทิตย์แผดเผากำลังกายในก้อนกลุ่มเต็มไปด้วยน้ำผึ้ง ทันทีที่เขาสัมผัสตัวข้า น้ำอมฤตภายในของข้าที่แห้งไปหลายสิบปี ทว่าตอนนี้มันกลับมาล้นพร่ำพร้อมที่จะทะลักออกมาอีกครั้งแล้ว สามารถทำให้น้ำอมฤตภายใต้หยินโดยกำเนิดของข้ามีปฏิกิริยาเช่นนี้ ไม่ผิดแน่ คนคนนี้คือ คู่บำเพ็ญเพียรที่ถูกลิขิตมาเพื่อข้า เออ ทำไมสีหน้าของเจ้าดูไม่ดีเลยล่ะ ข้าลงน้ำหนักแรงเกินไปหรือเปล่านะเนี่ย คนของเยี่ยนเอ๋อ ข้าควรปฏิบัติต่อนางอย่างสุภาพ ใช่ใช่ใช่ ราชาสวรรค์เหนือกว่าพยัคฆ์ประจำถิ่น ข้าคือคนปัญญาอ่อน ข้ารอท่านมานานแล้ว ทรัพย์สินที่สูญหายใช่ใช่ใช่ พวกเราไปเอากันเถอะนะ จะปล่อยให้เขาหลุดมือไปไม่ได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญท่านมาทางนี้ เออ คำสั่งลับของท่านจักรพรรดินีไม่ให้ข้าไปไหม ให้ข้ารอต้อนรับคนคนนั้นอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ แล้วคนคนนั้นอยู่ที่ไหนกัน ทัวร์นาเมนต์หนังสือสวรรค์ พระเจ้า เจ้านิกาย นิกายทิ้งหาว เว่ยเทียนเหิง มองข้าไม่ได้เลย มองข้ามไม่ได้เลย เป็นไปได้ไหมว่าปีนี้หนังสือสวรรค์จะถูกเขาเอาไปจริงๆ มันยากที่จะพูดนะ ทำไมคนถึงเยอะจัง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ดูนั่นสิ ดูไหมว่าสิ่งที่เจ้ากำลังมองบนเวทีคืออะไร คนเหล่านั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ข้าเห็นว่าเจ้าแข็งแกร่งไม่น้อย คงมาที่นี่เพื่อหนังสือสวรรค์เช่นเดียวกันสินะ ว่ากันว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองหนังสือสวรรค์ คนผู้นั้นจะเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินใหญ่ มีวีรบุรุษไม่น้อยที่ต้องการจะเป็นคนผู้นั้น แต่ถ้าเจ้าอยากปลุกหนังสือเล่มนี้ เจ้าต้องมีโอกาสเสียก่อน เจ้าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าเมืองเทียนซูก่อน นั่นคือการต่อสู้ในงานทัวร์นาเมนต์นี้ แต่จากที่ข้าดูดูเจ้าแล้ว เจ้าเทียนไม่ได้กับเจ้านิกาย นิกายทิ้งสาวเลย แต่ถ้าเจ้าต้องการหนังสือสวรรค์จริงๆ ข้าช่วยเจ้าได้นะ ตราบใดที่เจ้าเป็นคู่บำเพ็ญของข้า เอ๊ะ แล้วคนอยู่ที่ไหนล่ะ อ่า มีบางอย่างกำลังบินเข้าไป ข้างหน้าข้างหน้า ดูข้างหน้าเร็วเข้า มีคนกำลังเข้าไป นี่เจ้าทำบ้าอะไรของเจ้าเนี่ย ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเว่ยเทียนเหิง หรือว่าเจ้าเมืองจางจือเฉิง ก็ต่างไม่มีผู้ใดลุกดันใครได้เลย ก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่เกินไป ข้าควรรีบหยิบหนังสือแล้วออกไปดีกว่า ไอ้เด็กไร้ยางอายเอ้ย คิดจะใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายมาเก็บลูกพิษของข้างั้นเหรอ ลนหาที่ตาย ไม่ มันจบแล้ว